สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวพาท่านมาชมไฟนะครับที่ประดับในงานช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาสและปีใหม่นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเพราะว่าที่นี่ก็มีชื่อเสียงในด้านการ ประดับไฟนะครับว่าเป็นสวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ และจะไปดู ต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งสูงถึง 40 เมตรนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ไปกันเลยครับ World of Happiness นะครับ โลกแห่งความสุขนะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์ของที่นี่นะครับ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เทศกาลประดับไฟและต้นคริสต์มาสที่สูงที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สูงประมาณต้นคริสต์มาสสูงประมาณ 40 เมตรนะครับกับเทศกาลแห่งความสุขที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ และธีมของปีนี้นะครับก็จะเป็นธีมที่ว่า Light Up Your Life นะครับ ปีนี้จะเนรมิตลาน หน้าเป็นดินแดนแห่งความ แห่งแสงสว่างนะครับเป็นประกายนะครับความสุขด้วยไฟกว่า 3 ล้านดวงนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง และส่งความสุขให้ทุกๆคนนะครับ ที่การแห่งความสุขอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ระยะเวลาจัดงานนะครับ วันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 ถึงต้นเดือนมกราคมนะครับถ้าได้สนใจก็มา ติดตามชมได้นะครับ ก็จะประดับไฟประมาณเปิดประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับก็มี ประชาชนทั่วไปนะครับเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายต้นคริสต์มาสใกล้ๆกันนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ โดยรวมนะครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องคริสต์มาสที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับสูง 40 เมตรนะครับวันนี้จะอยู่ใจกลาง สี่แยกราชประสงค์เลยนะครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวก็อยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับมาดูต้นคริสต์มาสยักษ์นะครับที่ใหญ่ที่สุด สูงถึง 40 เมตรนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็จะมาดู เขาประดับไฟกัน แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขายังไม่ให้เข้าไปข้างในเพราะว่าเห็นบอกว่า ระบบไฟยังไม่สำเร็จนะครับก็คือ ถ่ายข้างนอกได้นะครับแต่ยังเข้าไปข้างในไม่ได้ นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือ ต้นคริสต์มาสนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับต้นคริสต์มาสที่ สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับสวยมากเลยนะครับ ก็จะมีจัดงานนะครับตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน 63 นะครับถึงต้นเดือนมกรานะครับท่านใดอยากจะมาถ่ายรูป เก็บไว้นะครับแห่งความทรงจำที่มีความสุขนะครับก็มาได้นะครับ ถึงปีใหม่เลยนะครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมดู ต้นคริสต์มาสใหญ่แล้วเป็นไงบ้างครับโอ้โหอลังการมากเลยนะครับเนี่ยดู สวยมากเลยนะครับ ท่านใดอยากสนใจที่อยากจะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก็มาได้นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับสี่แยกราชประสงค์นั่นเองนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เปิดให้เข้าชมได้แล้วนะครับ ตอนนี้เขาเอารั้วออกแล้วนะครับ เปิดเข้าชมได้แล้วนะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้เขาเอารั้วกั้นออกแล้ว รั้วกั้นออกประมาณเกือบ6 โมงนะครับ6 โมงเย็น เราจะมาถ่ายบรรยากาศ ต่างๆนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับ สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม เหนือคำบรรยายนะครับ ก็จะมี หนุ่มสาววัยรุ่นนะครับมาถ่าย ภาพกันนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เนี่ย นี่มีน้องๆน่ารักมาถ่ายรูป ที่นี่เขาจะเปิด6 โมงพอดีนะครับ6 โมงเย็นเนี่ยเปิดแล้วครับ เปิดให้เข้าชมฟรี มาชมกันได้นะครับตอนนี้ก็มี มา ถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ เป็น ลูกค้านะครับแล้วก็เป็นคนที่ อยากจะมาดูบรรยากาศนะครับ ความสวยงามนะครับที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็ประดับไฟได้สวย ซุ้มประตู สวยมากเลยครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับ อยากจะให้ทุกท่านมาชมนะครับเพราะว่า1 ปีมีแค่ครั้งเดียว ก็อันนี้ที่นี่เขาก็ให้เข้าชมฟรีด้วยไม่เสียตังค์ด้วย เนี่ยครับไฟสวยมากเลย ก็จะมีนางแบบ มาถ่ายรูป เนี่ยมีน้องๆนางแบบ สาวสวยมาถ่ายรูป บรรยากาศดีมาก ดูไฟนะครับสวยมากเลยนะครับ ประดับไฟ เขาเพิ่งจะเปิดให้เข้าชมนะครับได้ประมาณ ตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ 24 25 นี่ก็แค่วันสองวันเดียวครับที่เปิดให้เข้าชม บรรยากาศสวยงามมากนะครับเหมือนอยู่เมืองสวรรค์เลยนะครับ ท่านใดอยากจะมาตอนนี้เขาเปิดให้เข้าชมฟรีนะครับไม่ได้เสียตังค์นะครับ เชิญมาเที่ยวได้นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์หน้า สี่แยกราชประสงค์นะครับตรงเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แต่บริเวณแถวนี้ก็จะมี ประดับไฟสวยงามนะครับก็มา ชมได้เลยนะครับ ดอกอะไรไม่รู้ครับสวยมากเลยนะครับตรงนี้ ดอกไฟเล็กๆนะครับ มุมนี้สวย ซุ้มนี้สวยมากเลยนะครับ เป็นซุ้ม ลอดซุ้มนะครับเนี่ยลอดซุ้ม
ไปทางไหนเนี่ย
World of Happiness นะครับขอให้มีความสุขกับทุกท่านนะครับ คลิปนี้ตาต้าพาเที่ยวก็มาพาท่านมาชมไฟนะครับ ที่ประดับไฟที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับตอนนี้คนก็เข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของตาต้ามาโดยตลอดนะครับขอให้ทุกท่านจงมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ